ด่วนเอลนีโญ่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยแล้วจะลากยาวไปถึงครึ่งปีแรกของประเทศไทยเลยและอาจจะลากยาวไปถึงค่อนปีของประเทศไทยด้วยพ่อแม่พี่น้องทุกจังหวัดอาจจะไม่เจอฝนเลยอาจจะเจอฝนแค่ลินๆไปปล่อยเท่านั้นล่าสุดกรมอุตุก็ได้ประกาศเตือนทั้งภาคเหนือและก็ภาคใต้ประกาศเตือนแบบสองขั้วเลยแทบจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงภาคเหนือจะประกาศเตือนเรื่องความหนาวภาคใต้จะประกาศเตือนเรื่องฝนแนวโน้มสภาพอากาศแต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคจะเป็นอย่างไรติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเลยครับ เอาละสิครับพ่อแม่พี่น้องก่อนอื่นเลยสวัสดีวันจันทร์วันเริ่มงานของใครหลายๆคนครับวันที่ห้ามกราคมหกสิบเก้าล่าสุดเลยกรมอุตุได้ประกาศเตือนทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้นะครับภาคเหนือจะประกาศเรื่องความหนาวเตรียมรับมือให้ดีๆเลยครับอุณหภูมิความหนาวตั้งแต่วันที่หกเป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบสองจะเจอความหนาวสะท้านเลยครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางภาคเหนือตอนบนแล้วก็ภาคอีสานตอนบนเตรียมรับมือกับความหนาวให้ดีๆความหนาวชุดนี้ครับไม่ได้หนาวเล่นๆจะหนาวเข้ากระดูกเลยจะหนาวแบบมือชาหน้าชาเท้าชาพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงรับมือกับความหนาวชุดนี้ให้ดีๆนะครับมวลอากาศเย็นความหนาวชุดนี้ที่มันแผ่ลงมาจากประเทศจีนมันเป็นระลอกที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่ระลอกนี้คาดว่าจะหนาวมากๆจะพีคสุดจะพีคจัดเลยมันจะไม่ได้นำลมกระโชกมานะครับแต่มันจะนำมวลอากาศเย็นแบบเย็นจะเยือกมาหาพ่อแม่พี่น้องเลยครับน้ำค้างหมอกที่ค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะเย็นพ่อแม่พี่น้องจะสัมผัสถึงอากาศหนาวๆเย็นๆแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยครับภาคเหนือน่าเป็นห่วงที่สุดโดยเฉพาะยอดดอยยอดภูจุดเน้นๆจะอยู่ดอยอินทนนท์ครับน่าเป็นห่วงมากวันนี้ครับคาดว่ามีโอกาสที่จะติดลบหนึ่งองศาได้เลยครับตั้งแต่วันนี้วันที่หกมกราคมจนถึงวันที่สิบสองมกราคมอุณหภูมิจะไปติดลบหนึ่งองศาแน่นอนแล้วค่อนข้างจะชัวร์ครับตั้งแต่วันที่หกมกราคมจนถึงวันที่สิบสองมกราคมเตรียมรับมือความหนาวให้ดีๆครับมีแม่คะนิ้งเกิดขึ้นแล้วนะครับตอนนี้และคาดว่าจะเกิดขึ้นเรื่อยๆจนถึงวันที่สิบสองมกราคมมีโอกาสที่จะลากยาวมาถึงวันที่ยี่สิบมกราคมด้วยครับแม่คะนิ้งบนยอดดอยอินทนนท์ไม่ใช่แค่ยอดดอยอินทนนท์แน่นอนครับยอดดอยต่างๆในภาคเหนือมีแม่คะนิ้งหลายพื้นที่แล้วแต่ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยหนาจัดเท่าดอยอินทนนท์ครับภาคเหนือโซนบนๆนะครับจังหวัดที่ต้องระวังกับมวลหนาวชุดนี้แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านจะเจอความหนาวที่สุดเลยจะเจอความหนาวแบบไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะครับในสี่จังหวัดนี้ในห้าจังหวัดนี้คาดว่าจะหนาวขึ้นเรื่อยๆด้วยไม่มีท่าทีว่าจะอ่อนกำลังลงเลยไม่มีท่าทีว่าจะอุ่นขึ้นเลยครับส่วนทุกจังหวัดในภาคเหนือนะครับอุณหภูมิจะยังทรงๆตัวอยู่ถึงไม่ค่อยหนาวจัดเหมือนภาคเหนือตอนบนแต่อากาศก็ยังคงหนาวอยู่ตอนกลางวันนี่ไม่ค่อยร้อนจัดอุณหภูมิจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเท่านั้นอากาศกำลังดีเลยครับอุณหภูมิจะหนาวมากๆเลยจะอยู่ในช่วงกลางคืนครับพ่อแม่พี่น้องระวังให้ดีๆเลยเตรียมเสื้อกันหนาวเตรียมผ้าห่มอุ่นๆให้พร้อมเลยนะครับคาดว่าจะหนาวมากๆส่วนทางภาคอีสานนะครับอุณหภูมิทุกจังหวัดตอนนี้จะเฉลี่ยประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาอุณหภูมิขนาดนี้ก็ยังถือว่าหนาวอยู่นะครับจะหนาวมากๆเลยจะอยู่ในช่วงกลางคืนครับไม่ได้แตกต่างจากทางภาคเหนือเลยแต่ไม่ค่อยหนาวเท่าภาคเหนือเขาครับแต่ก็ยังคงหนาวอยู่จะหนาวจัดๆก็คงจะอยู่ทางภาคอีสานตอนบนๆครับจังหวัดที่ต้องระวังกับความหนาวชุดนี้ครับเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬนครพนมจะหนาวมากๆเลยอุณหภูมิอาจจะไปแตะที่ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาได้เลยนะครับในภาคอีสานตอนบนในวันนี้ครับกระแสลมในช่วงกลางวันไม่ค่อยแรงมากจะทรงๆตัวอาจจะมีลมกระโชกเบาๆในช่วงเช้าๆครับหลังจากนั้นอากาศจะค่อนข้างอบอ้าวเลยในตอนกลางวันอากาศจะร้อนสุดจะอยู่ตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายสองอากาศจะร้อนอบอ้าวพอสมควรอุณหภูมิอาจจะไปแตะที่ สามสิบสี่ องศาได้เลยนะครับในจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ร้อยเอ็ดอุณหภูมิความร้อนในวันนี้ครับค่อนข้างจะร้อนกว่าเพื่อนเลยในภาคอีสานส่วนทางด้านภาคตะวันออกนะครับอุณหภูมิความหนาวจะไม่ค่อยหนาวจัดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิ สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาครับไม่ค่อยหนาวจัดจะหนาวที่สุดก็คงอยู่ในช่วงกลางคืนครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบเก้า องศาในช่วงกลางวันนี้ค่อนข้างอบอ้าวเหมือนกันช่วงเวลาที่จะร้อนที่สุดจะอยู่ประมาณตอนเที่ยงถึงบ่ายสามอุณหภูมิจะร้อนอบอ้าวพอๆกับภาคอีสานแล้วครับไม่ได้แตกต่างกันมากบางจุดครับอาจจะเจอลมกระโชกโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีและตราดอาจจะเจอลมกระโชกอาจจะเจอลมทะเลพัดมาได้ครับสองจังหวัดนี้อาจเจอลมแรงกว่าเพื่อนในวันนี้ครับในช่วงกลางวันส่วนภาคกลางนะครับความหนาวจะหนาวที่สุดก็คงจะอยู่ภาคกลางโซนบนครับจะได้รับอิทธิพลของความหนาวที่ลงมาจากภาคเหนือครับแต่ไม่ค่อยหนาวจัดเหมือนทางภาคเหนือเขาแต่อากาศก็ยังทรงๆต่อครับส่วนจังหวัดอื่นในภาคกลางอุณหภูมิจะเฉลี่ยในช่วงกลางคืนจะอยู่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาจะอยู่ประมาณนี้ไม่ค่อยหนาวจัดไม่ค่อยร้อนจัดอุณหภูมิในช่วงกลางวันครับจะอบอ้าวพอสมควรอุณหภูมิที่ร้อนที่สุดนะครับจะอยู่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาครับอาจจะลากยาวไปถึง สามสิบสี่ องศาได้ไม่ค่อยร้อนจัดไม่ค่อยหนาวจัดภาคกลางจะน่าเป็นห่วงที่สุดก็คงจะเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่แหละครับตอนนี้มันได้เกาะกลุ่มกันมันได้รวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่แล้วพ่อแม่พี่น้องระวังให้ดีๆนะครับในภาคกลางโดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลออกจากบ้านพกแมสติดตัวไว้เลยนะครับหรือจะให้ดีกันลืมครับใส่แมสติดตัวไว้เลยเวลาออกจากบ้านไม่น่าไว้วางใจแล้วครับเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้ค่อนข้างจะฟุ้งกระจายเลยจากสภาพอากาศที่มันถ่ายเทไม่ค่อยดีลมไม่ค่อยจะพัดครับสภาพอากาศในกรุงเทพและปริมณฑลค่อนข้างจะนิ่งนะครับทำให้ฝุ่นก่อตัวได้ง่ายอากาศจมดิ่งอย่างชัดเจนเลยครับในวันนี้และคาดว่าจะลากยาวไปถึงวันที่แปดมกราคมเลยครับสภาพอากาศแบบนี้ในกรุงเทพและปริมณฑลมาดูประกาศเตือนล่าสุดจากกรมอุตุก่อนเลยครับในภาคใต้เรื่องคลื่นลมจะแรงมากๆบริเวณอ่าวไทยหรือทะเลอ่าวไทยบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างจะแรงอีกระลอกหนึ่งครับจากประเทศจีนที่มันจะแผ่ลงมาปกคลุมในประเทศไทยและทะเลจีนใต้ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยในภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้จะทำให้ในช่วงวันที่ หกถึงเก้า มกราคมคลื่นลมในทะเลอ่าวไทยจะมีกำลังที่แรงมากๆความสูงของคลื่นความแรงของคลื่นจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรเลยอาจจะไปแตะที่ สาม เมตรครึ่งได้จุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูง สาม เมตรหรือเกินกว่านั้นพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ชายฝั่งระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งด้วยนะครับคาดว่าจะแรงพอสมควรพ่อแม่พี่น้องชาวประมงชาวเรือครับต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือด้วยครับหลีกเลี่ยงจุดที่มีฝนจุดนั้นจะน่ากลัวพอสมควรครับอาจจะต้านคลื่นลมแรงไม่ไหวเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งก่อนนะครับในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่เก้ามกราคมนี่คือประกาศเตือนล่าสุดจากกรมอุตุครับสำหรับภาคใต้ตอนนี้ครับมรสุมมันกำลังจะก่อตัวและมันจะกลับมาหาพ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้แล้วนะครับเตรียมตัวรับมือให้ดีเลยโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางฝั่งทะเลอ่าวไทยมีโอกาสสูงมากที่จะเจอลมมรสุมชุดนี้คาดว่าจะเจอฝนตกหนักพอสมควรมรสุมชุดนี้ครับมีแนวโน้มที่มันจะนำพาลมกระโชกมาด้วยรับมือให้ดีๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดกับชายฝั่งทะเลอ่าวไทยจังหวัดที่ต้องระวังกับมรสุมชุดนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกจังหวัดเลยที่อยู่ทางฝั่งทะเลอ่าวไทยเดี๋ยวไล่ไปเลยครับตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสจังหวัดดังกล่าวนี้ครับที่อยู่ทางฝั่งทะเลอ่าวไทยมีแนวโน้มที่จะเจอฝนตกหนักมีแนวโน้มที่จะเจอลมกระโชกสภาพอากาศตอนนี้เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแน่นอนครับแต่ในวันนี้ข้อมูลมันเป็นอย่างนี้ครับระวังไว้ดีกว่าแก้ครับในจังหวัดดังกล่าวที่ผมได้พูดไปทางฝั่งทะเลอ่าวไทย รับมือให้ดีๆกับมรสุมชุดนี้ที่มันกำลังจะเข้ามาถ้ามีข้อมูลมาผมจะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังและเตรียมตัวรับมือครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางทะเลอ่าวไทยส่วนทางฝั่งทะเลอันดามันครับไม่ค่อยน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่มรสุมไม่ได้มาฝั่งทะเลอันดามันครับมันมาฝั่งทะเลอ่าวไทยเรือเล็กทั้งเรือใหญ่ครับในฝั่งทะเลอันดามันตอนนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเดินเรือหาปลาเดินเรือสัญจรได้ตามปกติครับระวังจุดที่มีฝนเป็นเพียงพอครับในฝั่งทะเลอันดามันจุดนั้นจะน่ากลัวอยู่คลื่นลมอาจจะแรงหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงครับในฝั่งทะเลอันดามันจุดที่มีฝนสภาพของภาคใต้ตอนนี้นะครับทุกจังหวัดไม่มีฝนแน่นอนแล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะมีแค่จังหวัดเดียวเท่านั้นครับในจังหวัดปัตตานีมีกลุ่มฝนกลุ่มก้อนเล็กๆครับในจังหวัดปัตตานีมีโอกาสฝนตกได้ในจังหวัดนี้ในภาคใต้แต่ไม่น่าเป็นห่วงครับฝนไม่ตกหนักไม่ตกแช่แน่นอนสภาพอากาศในภาคใต้นะครับตอนนี้ทุกจังหวัดสภาพอากาศค่อนข้างร้อนจัดเลยอุณหภูมิสูงสุดอาจจะแตะที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาได้เลยนะครับในช่วงกลางวันอุณหภูมิจะเริ่มร้อนตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงบ่ายสามครับจะร้อนอบอ้าวมากๆจะมีลมมาเหมือนกันครับลมไม่ได้ทำให้เย็นขึ้นเลยมันจะเป็นลมร้อนครับจะเป็นลมทะเลแต่ภาคใต้โซนบนๆครับจะดีกว่าภาคใต้ตอนล่างหน่อยจะสัมผัสถึงอากาศหนาวๆเย็นๆได้เลยในช่วงกลางคืนส่วนทางภาคใต้ตอนล่างครับไม่สัมผัสถึงอากาศหนาวครับจะร้อนอย่างเดียวจังหวัดในภาคใต้ตอนบนที่จะได้รับความหนาวที่สุดและจะเย็นที่สุดในภาคใต้ตอนบนครับจะอยู่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์จะเย็นกว่าเพื่อนครับ
มาดูพยากรณ์อากาศรายภูมิภาคกันครับภาคเหนืออากาศเย็นตอนเช้าแล้วก็มีหมอกด้วยและจะมีหมอกค่อนข้างจะหนาเตอะเลยอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ องศาสูงสุด สามสิบสาม องศายอดดอยคงมีอากาศหนาวจัดอยู่ครับและมีน้ำค้างแข็งอยู่ในตอนนี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ห้า องศาความแรงลม สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นตอนเช้ามีหมอกบางๆเบาเท่านั้นไม่ค่อยหนาอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้า องศาสูงสุด สามสิบสอง องศายอดดอยยังคงมีอากาศหนาวอยู่ครับจะอยู่ที่ แปด องศาความแรงลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางอากาศเย็นครับตอนเช้าเท่านั้นหมอกไม่มีอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปด องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาความแรงลม สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าครับอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปด องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาความแรงลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตรเท่านั้นภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนบนของภาคนี่อากาศเย็นครับมีหมอกตอนเช้าบางๆเบาๆส่วนตอนล่างของภาคจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้นมีโอกาสฝนตกได้อยู่ในจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานีและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศาสูงสุด สามสิบสาม องศาตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความแรงลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตรเท่านั้นตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปความแรงลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงลมจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตรจุดที่มีฝนคลื่นจะสูงประมาณ สอง เมตรไม่เกิน สอง เมตรครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่มีโอกาสฝนตกอยู่ในจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาความแรงลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตรจุดที่มีฝนคลื่นจะสูง หนึ่ง เมตรกรุงเทพและปริมณฑลอากาศเย็นตอนเช้าครับกลางวันจะค่อนข้างร้อนอบอ้าวอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความแรงลม สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือพยากรณ์อากาศจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และกรมอุตุขอบพระคุณมากครับ